ความอดทนครับ ผมว่าเราต้องอดทนให้สูงที่สุดครับ
ใช่
เพราะถามว่าแนวนี้มันจะหารายได้หรือหาเงินให้กับทางค่ายเราหรืออะไรนี้หรือเปล่าอันนี้มันคงไม่ได้มากมายเลยขนาดนั้นนะครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่ที่ความอดทน ความรักความชอบ อันนี้ผมว่าเราก็ต้องแบบ
เป็นตัวพ่อสองคนที่มาเองนะคะ เพราะว่าทั้งคู่อยู่ในวงการเพลงร็อกมาเป็น 10 ปี คนหนึ่งค่ะมือเบสวง Big Ass นะคะ โอ๊คพงพันธ์พลสิทธิ์ และพี่สมเมณัฐนนท์ศรีสรานนท์ค่ะ มือกลองวงลาบานูน บอกว่าทำเพลงร็อกต้องอดทนค่ะ เพราะแนวเพลงไม่ได้สร้างรายได้ จึงต้องใช้ใจในการสร้างสรรค์ทั้งคู่ตัดสินใจทุ่มทำนะคะ Warm Records ค่ะ ค่ายเพลงแนวร็อกเมทัลขึ้นมา เปลี่ยนบทบาทจากนักดนตรีตอนนี้มาเป็นผู้บริหารเต็มตัวค่ะ 4 ปีก่อนเรียกว่าเป็นช่วงเวลาหนักๆ เพราะว่ามีโควิด -19 แต่ตอนนี้ยอมรับว่าใจชื้นขึ้นเยอะ เมื่อเห็นแฟนเพลงมาต่อคิวรอชมคอนเสิร์ตจากศิลปินในค่ายค่ะ
มีหลายคนถามนะว่าในการทำค่ายเพลงแนวอย่างเงี้ยฮะซึ่งเป็นการที่ค่อนหนักอะไรเงี้ยเราจะอยู่ได้ไหมหรือว่าจะมีคนที่ชื่นชอบไหมจริงๆว่าเราก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าวันนี้คือคนมารอต่อแถวเพื่อจะมารอดูศิลปินในค่ายเราฮะก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังใจเรามันก็ ดีฮะเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำงานต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างงานที่มีคุณภาพในแนวนี้ออกมาครับครับผม
ครับ ความอดทนครับ ผมว่าเราต้องอดทนให้สูงที่สุดครับ
ใช่
เพราะถามว่าแนวนี้มันจะหารายได้หรือหาเงินให้กับทางค่ายเราหรืออะไรนี้หรือเปล่าอันนี้มันคงไม่ได้มากมายเลยขนาดนั้นนะครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่ที่ความอดทน ความรักความชอบ อันนี้ผมว่าเราก็ต้องแบบ
ใช่เราก็ต้องอดทนที่จริงเราเนี่ยเราก็สู้มา
ลุย ต้องอดทน
นานมากครับที่แบบจริงๆมากน่าก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเราคิดว่าเราสู้เพราะว่าเรามีศิลปินที่ยังมี
อืม
passion ในการอยากทำงานตรงนี้อยู่แล้วก็เรามีเนี่ยแฟนเพลงของศิลปินที่สนับสนุนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าทางฝั่งของ
อ่า
ผู้สนับสนุนที่ดีหรือว่ารัฐบาลช่วย support ตรงนี้ได้ฮะเราก็รู้สึกยินดีมากครับ
แม้จะเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ แต่หัวเรือใหญ่สะสมประสบการณ์ในวงการเพลงร็อกมานาน และรู้จักตลาดเพลงเป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้จึงมีศิลปินภายใต้สังกัดมากถึง 10 วง บางวงก็มีฐานแฟนคลับคอยสนับสนุนอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวง Bad Baboon ที่มีสมาชิกในวงคือก้าวจีรายุละอองมณีในฐานะมือกีตาร์ วงยูโกสลาเบียค่ะ วงนี้เคยไปทัวร์คอนเสิร์ตในเวียดนามและสิงคโปร์มาแล้วรวมถึงวง Zen After Six นะคะ ที่มีนักร้องนำคือเมฆจีรกิจถาวรวงศ์นักแสดงละครซีรีส์ที่ผันตัวมาลุยทำเพลงอย่างจริงจัง ซึ่ง Zen After Six หวังว่าสไตล์การทำเพลงของวงจะสามารถสร้างความหลากหลายให้กับวงการเพลงไทย และในอนาคตยังตั้งเป้าโกอินเตอร์ในต่างแดนด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเลยพวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าอันนี้คืองานแรกเลย ในฐานะวงของเราครับผมก็ ไม่เคยไปโชว์ในฐานะวงเนี้ยที่ไหนมาก่อนเลยครับจริงๆต้องบอกว่าตลาดเพลงตอนนี้ เพลงร็อกเนี่ยค่อนข้างจะมีค่อนข้างจำกัดมากคนค่อนข้างน้อยคือคนฟังก็มีจำกัดในขณะเดียวกันแนวดนตรีแนวเพลงต่างๆในประเทศไทยอ่ะก็ค่อนข้างจำกัดคือเราเข้าใจได้ว่าพอคนมันไม่ค่อยได้ฟังเนาะ ตลาดที่ทำออกมาก็อาจจะน้อยลงแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเราครับสำหรับเราเราคิดว่า มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องขับเคลื่อนไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ครับ เราเตรียมใจอยู่แล้วครับว่านี่คือแนวเพลงที่ มันมีความท้าทายสูงมันมีความเสี่ยงสูงแต่ว่าเราทำเพราะเรารักมันชอบมันฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะลองทำดูสักครั้งหนึ่งครับ